รู้ไหมค่าความร้อนหัวเทียนคืออะไร แล้วเราต้องเลือกใส่เบอร์ไหน หัวเทียนไม่ใช่ว่าแค่ขนาดเท่ากันก็จะใส่ด้วยกันได้หมด ค่าความร้อนเป็นตัวสำคัญเลยว่าหัวเทียนนี้จะทำงานกับเครื่องยนต์ได้ปกติไหม หากใส่ผิดเครื่องอาจจะสะดุดหรือกินน้ำมันจัดๆเลยก็ได้ ค่าความร้อนของหัวเทียนคือค่าความสามารถในการระบายความร้อนจากปลายหัวเทียนไปยังเสื้อสูบของเครื่องยนต์ โดย NGK จะมีผลิตหัวเทียนที่มีค่าความร้อนตั้งแต่ 2 ถึง 11 โดย 2 คือร้อนสุด หรือระบายความร้อนได้ช้าสุด และ 11 คือเย็นสุด หรือระบายความร้อนได้เร็วสุดนั่นเอง หัวเทียนร้อนจะมีฉนวนเซรามิกใกล้อิเล็กโทรดรูปทรงยาวผอม ทำให้ระบายความร้อนยาก ในขณะที่หัวเทียนเย็นจะมีฉนวนเซรามิกใกล้อิเล็กโทรดรูปทรงหนาสั้น ทำให้ระบายความร้อนได้ง่าย ค่าความร้อนสำคัญมากถึงมากที่สุด หากเลือกหัวเทียนร้อนเกินไปอาจทำให้เกิดการจุดระเบิดล่วงหน้าหรือ pre-ignition ได้ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย ส่วนหากเลือกใส่หัวเทียนเย็นเกินไป หัวเทียนจะสะสมเขม่าทำให้จุดระเบิดได้ยากและสิ้นเปลืองน้ำมันโดยไม่จำเป็น ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใส่ค่าความร้อนเบอร์ไหน หากเป็นรถเครื่องเดิมๆให้เราใช้หัวเทียนค่าความร้อนเท่าเดิมจะดีที่สุด เพราะทางโรงงานออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานอยู่แล้วสำหรับรถที่ต้องปรับค่าความร้อนจะเป็นรถที่มีการ modify มาหรือรถแข่งที่ต้องใช้หัวเทียนเย็นขึ้นเพื่อให้ระบายความร้อนเร็วขึ้นค่ะ อันนี้แนะนำให้ปรึกษาช่างที่ทำเครื่องให้ หรืออ้างอิงดูจากสีหัวเทียนที่ใส่อยู่ก็ได้ หากสีออกขาวหรือมีคราบสะสมสีขาวเกาะ หรือฉนวนเสียหายแตกหักก็ให้ใช้เบอร์เย็นขึ้น หากสีออกดำมีคาร์บอนเกาะรอบเซรามิกก็ต้องใช้เบอร์ที่ร้อนขึ้นค่ะ เมื่อเรารู้ข้อมูลนี้แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะเลือกซื้อหัวเทียนได้ตรงตามความต้องการในการใช้งานได้ดีขึ้นนะคะ สามารถดูบทความเกี่ยวกับค่าความร้อนเพิ่มเติมได้ใน www.taradfilter.com ในหมวดความรู้เกี่ยวกับหัวเทียนค่ะ